นค้าของเรานะครับยังอยู่ในกระแสนะครับที่ฮอตนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องการหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เป็นอีก case study หนึ่งนะครับหลายๆท่านก็คงจะรู้จักนะครับสำหรับตู้นี้นะครับเป็นตู้ที่ทุกคนก็คงจะตกใจนะครับในช่วงหนึ่งนะครับมีคนมาต่อแถวคิวตรงนี้ยาวมากที่สุดเลยนะครับเคสนี้ทำไว้เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับปี 2022 นะครับก็เป็น case study เคสหนึ่งนะครับที่ชอบนะครับก็เลยอยากจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งถามว่าเราต้องการรู้ว่าเทรนด์นะครับสำหรับสินค้าเรานะครับมันอยู่ในจุดที่ peak หรือยังนะครับหรือว่า peak ร้อนแรงตรงนี้ขนาดไหนนะครับซึ่งถามว่าตู้เต่าบินตอนนี้ตอนนั้นที่ออกมานะครับเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเริ่มมาวาง ตลาดนะครับโดยแรกๆแล้วเนี่ยก็คือเขายังไม่รู้เลยว่าตู้นี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับรู้ว่าเป็นตู้กดกาแฟนะครับเราก็เข้าไปดูว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการใช้ Social Listening นะครับเข้ามาจับนะครับว่าตู้กาแฟนะครับหรือว่าตู้นี้มันมีการพูดถึงอย่างไรบ้างนะครับบนโลกออนไลน์นะครับเราจะเข้าไปดูนะครับโดยการใช้ listening นะครับเราลองก่อนจะไป listening เนี่ยเราดูเรื่องของกระแสก่อนนะครับว่ากระแสของเขาเรียกว่าตู้เต่าบินนะครับหรือว่าตู้กด กาแฟนะครับเราลองมาดูว่าเต่าบินตู้หยอดเหรียญตู้เติมเงินตู้กาแฟเนี่ยใน Google Trend เมื่อตอนที่สินค้าตรงนี้ออกมาใหม่ๆนะครับอยู่ประมาณช่วงประมาณมีนาคมนะครับ ตู้เต่าบินเนี่ยจะมีการพูดถึงอย่างมากเลยนะครับอยู่ประมาณช่วงประมาณสักมีนานะครับหลังจากที่สินค้าตรงนี้วางตลาดนะครับแล้วก็มีการ tie-in ออกไปบนโลกออนไลน์แล้วมีการพูดถึงหรือมีการบอกต่อนะครับซึ่งตู้เต่าบินเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นตู้ที่เขาเรียกว่ามีความสามารถเยอะมากเลยนะครับแล้วก็แต่สิ่งหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าตู้พวกนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับเราก็ต้องดูนะครับความสนใจจากบนโลกออนไลน์ก่อนอย่างเช่น Google Trends นะครับว่าที่ความสนใจแบบนี้มันเกิดขึ้นในที่ไหนนะครับเกิดขึ้นในที่กรุงเทพนะครับมันจะกระจายไปจากกรุงเทพเนี่ยจะกระจายไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับ Google Trends ตรงนี้จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับในการเข้ามา Verify หรือเช็คกับเราให้ได้ก่อนนะครับ เราก็เห็นว่าตู้เต่าบินเนี่ยนะครับบนโลกออนไลน์มีการบอกว่ามีตู้กดกาแฟเต่าบินนะครับตู้กัญชาหยอดเหรียญอะไรต่างๆนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ถามว่าก่อนจะเข้าไปดูนะครับมันก็ต้องดูว่าสิ่งที่เราก่อนจะเข้าไปเห็นนะครับเราไปทัชกับตู้เต่าบินตรงนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงก่อนนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเข้าไป research ก่อนว่าทำไมไทม์ไลน์ของเรานะครับที่เกิดขึ้นบน Facebook เนี่ยมีการไปกดต่อคิวกันแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็สนใจนะครับว่า กดแล้วถ่ายรูปนะครับจะต้องมีการถ่ายรูปขึ้นบนโลกออนไลน์นะครับแล้วก็ต่างคนก็ต้องถามด้วยว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ คนรอนานไหมนะครับสนใจเยอะไหมนะครับซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการที่เราจะต้องเข้าไปลองก่อนนะครับเราเข้าไปลองเสร็จปุ๊บนะครับว่าตู้พวกนี้นะครับกดแล้วนะครับมันมีอะไรได้บ้างนะครับอันนี้เป็นมองจากตัวเองก่อนละกันนะครับก็คือระบบตรงนี้ใช้งานง่ายนะครับกาแฟหลังจากที่ว่าเราสั่งเป็นช็อกโกแลตครับตามที่เขาเรียกว่าเป็นเมนูแนะนำนะครับโอริโอปั่นก็อร่อยดีนะแต่ถามว่านอกจากโอริโอปั่นแล้วเนี่ยมันมีกาแฟมากถึง170 เมนูนะครับมีระบบสะสมแต้มด้วยซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากนะครับเปิด 24 ชั่วโมงนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยชำระเงินเนี่ยนอกจากทางด้านใส่เงินสดแล้วเนี่ยก็ตัดเป็นแบบผ่านพวก QR code ออนไลน์ได้นะครับแล้วก็เติมเงินมือถือก็ได้ด้วยนะซึ่งเป็นตู้ที่แปลกใหม่มากซึ่งตู้เติมเงินทั่ว ทั่วๆไปที่อยู่บนท้องตลาดเนี่ยก็ยังทำไม่ได้นะครับ เราลองมองมานั่งดูว่าแล้วตู้พวกนี้นะครับ เรามีคำถามในใจว่าถ้าเราเป็นแบรนด์ของตู้เต่าบินเนี่ยนะครับเราอยากจะเอาความคิดเห็นผู้บริโภคว่าเอาตู้ไปตั้งแล้วเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าความคิดเห็นแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อดีเลยนะสำหรับการใช้ listening นะครับว่าผู้เรานะครับผู้บริโภคส่วนใหญ่กดตู้เต่าบินแล้วเนี่ยความรู้สึกเขาอะมันรู้สึกยังไงนะครับกดครั้งแรกเนี่ยมันยากไหมนะครับเพราะมันเป็นตู้ที่เขาเรียกว่าบริการโดยการที่ว่าเราเป็นเขาเรียกว่า หยอดเหรียญนะครับแล้วก็กดเมนูตามที่ตู้เขาแนะนำมานะครับแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างหลังจากที่กดแล้วนะครับรอนานนะครับหรือ กินเงินอะไรกินเหรียญอะไรต่างๆ ตรงนี้เราก็จะสามารถเอาความคิดเห็นต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับบนโลกออนไลน์มาปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ เรามาดูว่าภาพรวมนะครับของก่อนที่จะมาเป็นตู้เต่าบินนะมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าตู้ตรงนี้มันมีการพูดถึงอยู่ประมาณช่วงเดือนมีนานะครับ แต่ย้อนก่อนหน้านั้นไปเนี่ยเต่าบินเปิดตัวนะครับอยู่ประมาณช่วงประมาณเดือนกันยานะครับว่า ตู้เต่าบินเนี่ยมีการเขาเรียกว่ามีการ PR เอาบอกข่าวกันนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สามารถเอาไปวางได้ในแต่ละพื้นที่แต่ละ location แต่ละสาขา แต่หลังจากเดือน เขาเรียกว่า September ไปแล้วนะครับ ไปจนกระทั่งมกราคมกุมภามีนานะครับของปี 2022 แล้วเนี่ยตู้ต่างๆเนี่ยมีการวางในแต่ละพื้นที่ไปนะครับบนโลกออนไลน์นะครับมีการเข้าไปใช้บริการนะครับแล้วก็มีการบอกต่อกันนะครับทั้งดาราทั้งเซเลบเนี่ยมีการใช้แบบเขาเรียกว่า เรามันเหมือนเป็นกระแส FOMO ในช่วงนั้นนะเราเลยจะต้องหลายคนน่ะก็ เขาเรียกว่าเปลี่ยนมุมมองจากกินร้านกาแฟดังๆลองมาลองสักแก้ว2แก้วดูซินะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ซึ่งถามว่าช่วงที่เป็นกระแสเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ประมาณมีนานะครับมกราจนถึงกระทั่งมีนาเนี่ยเป็นกระแสอย่างมากเลยนะครับ Facebook เนี่ยเป็นสิ่งที่ตื่นตัวกันมากสำหรับคนที่เป็นเซเลบนะครับคนที่มีติดตามเป็น follower จำนวนมากถ่ายรูปแล้วเนี่ยจะต้องมาบอกบนช่องทางทางด้าน Facebook นะครับซึ่งถามว่าถ้าเราต้องการเอาคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยจากกาแฟตู้เต่าบินเนี่ยนะครับเอามาวิเคราะห์นะครับอันนี้เราก็ดึงจาก listening ออกมานะครับว่า listening เองเนี่ยก็จะให้ข้อมูลว่าเฮ้ยเราต้องไปหาเพจดังๆเพจหนึ่งนะที่เขาเอาไปรีวิวนะครับแล้วเราก็เข้าไปดูในตัวของคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่ไปกดกาแฟจากตู้นี้นะครับเขามีความคิดเห็นยังไงบ้าง อันนี้จะได้มาจาก2เพจหลักใหญ่ๆเลยนะครับเพจก็คือทางด้านกินไปเหอะกับรีวิววนไปนะครับเพจกินไปเหอะเนี่ยต้องยอมรับนะเป็นเพจที่เขาเรียกว่า เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ content creator เนี่ยที่มีผู้ติดตามเนี่ยประมาณ 700,000 800,000 ตอนนี้น่าจะประมาณล้านคนละนะครับถามว่าเพจเดียวนะครับในการโพสต์นะครับ โพสต์เกี่ยวกับเรื่องสินค้าตรงนี้นะคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์อย่างมากเลยที่แบรนด์หรือเจ้าของธุรกิจนะเอาคอมเมนต์พวกนี้มาดูความคิดเห็นแล้วมาวิเคราะห์ได้ ซึ่งทางนี้เนี่ยเราจะ ขอใช้ก็คือ 2 เพจแนะนำก็คือเพจทางด้านกินไปเหอะ แล้วก็รีวิววนไปนะครับ ซึ่งมีเขาเรียก follower หรือผู้ติดตามมากถึงเกือบเกือบล้านคนนะครับ ถามว่าเกือบเกือบล้านคนเนี่ยนะครับเราเข้าไปดูในคอมเมนต์นะครับว่าพฤติกรรมของคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นอย่างเพจกินไปเหอะนะหลังจากที่เขาไปกินทางด้านตู้เต่าบินแล้วเนี่ยนะครับเขามีความคิดเห็นยังไง ส่วนแรกเลยนะครับ พฤติกรรมแรกเลยเนี่ยคือกดแล้วต้องโชว์นะครับกดแล้วต้องโชว์หมายความว่านะครับคือกินเป็นเมนูอะไรนะครับ โชว์ว่าแล้วรสชาติเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วความสะอาดเนี่ยขนาดไหนนะครับเขาเหมือนกับรีวิวพฤติกรรมก่อนว่ากาแฟแบบนี้นะครับรสชาติเหมือนกับสิ่งที่เขาคุ้นเคยได้กินไหม2นะครับมีถ้าเกิดว่าได้เรื่องความอร่อยแล้ว ราคาคุ้มค่าไหม3นะครับ มีในเรื่องของเขาเรียกว่ามันมีความรู้สึกแบบมันน่าจะมากดต่อหรือเป็นลูกค้าขาประจำไหมนะครับซึ่งถามว่าเพจกินไปเหอะเนี่ยก็เหมือนกับมีมุมมองหลากหลายมุมมองนะครับสรุปมาก็คืออร่อยนะครับราคาดีนะครับก็คือไม่แพง 3 คือสะดวกนะครับชำระเงินได้หลากหลายช่องทางนะครับอันนี้เป็นเพจแรกนะครับที่เราเอาคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเข้ามาวิเคราะห์เพจที่2นะครับก็คือรีวิววนไปนะครับรีวิววนไปพฤติกรรมเหมือนกับตัวของเพจแรกเลยนะครับคือ1เขาเรียกว่าไปใช้บริการเสร็จปุ๊บจะต้องถ่ายรูปนะครับแล้วก็มาโชว์บนหน้าเขาเรียกว่าเพจตัวเองนะครับเฟซตัวเองนะครับเพื่อเรียกนะครับ ให้คนส่วนใหญ่นะเข้ามาดูว่าเอ้ยฉันเอามากินแล้วนะครับกินเสร็จปุ๊บก็มีการ like love เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ให้สรุปว่าเป็นยังไงบ้างคะอร่อยค่ะนะครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับดีค่ะนะครับซึ่ง2เพจเนี่ยนะครับก็จะมีคอมเมนต์ใกล้เคียงกันเลยนะครับก็คืออร่อยนะครับกับรสชาติที่ผ่านมาถามว่าถ้าผมเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยรสชาติแบบนี้ตอบโจทย์เนี่ยมันก็ happy เนอะซึ่งมันเหมือนกับว่ารสชาติแบบนี้เนี่ยมันยากนะจะทำให้เป็นกาแฟที่คุ้นเคยหรือว่าเป็นรสชาติที่ออกมาแล้วเนี่ยตอบโจทย์กับคนส่วนใหญ่ถามว่าเราได้คอมเมนต์แบบนี้แล้วเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น sampling size โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เลยเพียงแต่ว่าเราต้องไปหาต้นทางให้ถูกนะครับซึ่งต้นทางนี้เองแหละนี่คือที่มาของการใช้ listening นะครับเพื่อเข้าไปกวาดแล้วก็หาต้นทางที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับแล้ว เมนูที่เขาสั่งกันเยอะๆเป็นเมนูอะไรบ้างนะครับเราก็มาเห็นว่าเฮ้ยเมนูที่เขาสั่งกันมาเยอะๆน่ะมันมีตั้งแต่เมนูน้ำมะนาวนะครับนม brown sugar โอริโอปั่นภูเขาไฟนะครับเราจะเห็นหลากหลายของความนะครับความอยากกินแล้วกันของคนส่วนใหญ่บนโลกออนไลน์นะครับว่าเฮ้ยเขากินอะไรกันเยอะนะครับมีตั้งแต่ลาเต้ชาไต้หวันซึ่งมันมีความหลากหลายกันมากเลยนะครับแต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าเราลองมาจัดอันดับดูว่าเดือนนี้ที่ผ่านมานะครับคนกดนะครับหรือคนสั่งนะครับเมนูอะไรต่างๆเนี่ยเยอะที่สุดนะครับเราก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็น summary ว่าภาพรวมของนะครับสินค้าที่ขายดีของตู้เต่าบินมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับโดยที่เขาเรียกว่าเอาบริบทของสังคมบนโลกออนไลน์มา ranking หรือมาจัดอันดับนะครับ แต่ถามว่านอกจากอร่อยแล้วมันต้องมีคนที่แบบไม่ชอบด้วยเนอะไอ้คำว่าไม่ชอบอ่ะหรือว่าเป็นระบบของเอา sentiment เข้าไปจับนะครับว่าเฮ้ย negative เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับมันยังมีบางส่วนนะครับที่บอกว่ารสชาติเนี่ยมันอร่อยจริงหวานจริงนะครับแต่ถามว่าคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าอยากจะได้แบบหวานน้อยนะครับ หรือ คำว่าเพราะว่าหวานน้อยหวานเนี่ยหวานน้อยหวานมากเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับหวานน้อยก็คือเขาอาจจะดูว่าเฮ้ยหวานน้อยแล้วนะมันยังหวานมากอยู่นะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งว่า หรือว่ามันอาจจะมีเป็นรสชาติที่ว่าเฮ้ยหวานหวานมากไปนะครับก็อาจจะเอามาปรับปรุงได้นะครับซึ่งถามว่าอันเนี้ยจะเป็นข้อคิดเห็นหรือความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ ซึ่งมีราคาแพงมากนะครับสำหรับคอมเมนต์พวกนี้นะครับถ้าเราเก็บมาแล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุง Product บริษัทเนี่ยมันจะทำให้สิ่งเขาเรียกว่าลูกค้าเนี่ยตอบโจทย์หรือตรงใจกับผู้บริโภคตรงนี้มากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะ capture มานะครับว่ามีหลาย ๆ ช่องทางนะครับที่บอกว่ามีอย่างเช่นเราสั่งแบบปั่น แต่มันดันปั่นไม่ละเอียดหวานมากไปต่อคิวนาน แล้วมีสินค้าหมดตรงนี้หลายเมนูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อคอมเมนต์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสินค้าที่เราให้ไปบริการผ่านทางด้านตู้สาขาต่างๆนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วข้อมูลแบบนี้นะครับในแง่ของทางธุรกิจเอาไปต่อยอดอะไรอีกนะครับ ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าต้องการทำโปรโมชั่นในอนาคตนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าซื้อ2หรือว่ากดโปรโมชั่น อย่างเช่น เดือนนี้นะครับน่าจะ tie-in คู่กับซื้อ1แถม1เนี่ยกดเป็นเมนูอะไรที่ชื่นชอบกับเมนูอะไรที่ขายแบบไม่ค่อยออกอย่างเงี้ยมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับหวานน้อยหวานมากของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะครับน่าจะมีเป็นลักษณะของเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยให้เลือกนะครับแล้วก็ feedback อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าตู้ตรงนี้มันจอใหญ่มากมันควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับอย่างเช่นพวกเก็บคะแนนแบบสอบถามอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ซึ่งถามว่าปี 2022 ตอนนั้นคือทำมานะครับก็คือว่ามันน่าจะมีการพวกเติมเงินเข้าเกมจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายอะไรต่างๆแต่เปล่าเลยครับ มันเป็นการพัฒนาต่อยอดแบบซึ่งคิดไม่ถึงเลยนะครับ เขามาทำเป็นพวก EV Charger ละนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าตู้พวกนี้เขาเก็บ Database จากคนที่เป็นคนกินกาแฟนะครับ คนกินกาแฟต้องบอกเลยว่าเป็นออฟฟิศเป็นคนที่เป็น office worker ที่ทำงานนะครับ บริษัทหรือว่าคนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็อยากเป็นมีเขาเรียกว่าอยากได้รถรุ่นใหม่ที่เป็นทางด้าน EV นะครับเขามีข้อมูลตรงนี้เยอะมากนะครับ การจะเป็นทำเป็นตู้ EV Charger เนี่ยถือว่าเป็นการก้าวข้ามนะครับ อีก step หนึ่งเลยนะครับถือต้องบอกเลยว่าตู้เต่าบินเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ว้าวมากนะครับ เป็นเคสที่ประทับใจมากสำหรับตัวเองเลยนะครับ ก็เลยขอทำเป็นคลิปนี้นะครับ ในการเอา social listening นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่อยากจะขอแนะนำเป็นของทางด้าน wisesight นะครับ เริ่มต้นแค่ 3,000 บาทก็คือวันละ100เองนะครับ เอามามอนิเตอร์นะครับ เอามาดูทางด้านแบรนด์นะครับ คนส่วนใหญ่คิดถึงนะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแบรนด์เรานะครับ เป็น case study แบบนี้เนี่ยก็เอามาเช็คได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำแบบง่ายๆ ดูบริบทของตัวเองนะครับ ยิ่งเรารู้ความคิดเห็นของคนบนโลกออนไลน์เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วเอามาปรับปรุง ในส่วนของ service และ Product เรานะจะทำให้ลูกค้านะมารักเรา หรือว่ารักองค์กรเรามากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ฝากไว้วันนี้นะครับสำหรับพี่อ้วนเองก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็กล่าวสวัสดี อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าลืมกด subscription นะครับ กดไลค์แล้วกดแชร์ออกไปนะครับ ขอบคุณมากครับ